อะไรที่อยู่ ใน เขาเรียกอะไรนะ การอ่านกิจกรรมเกี่ยวกับการอ่านนะฮะก็พวกเรานะคนไทยนะเขาเรียก คนไทยทุกวันเนี่ย เพิ่มให้เพิ่มทักษะฮะอ่านเยอะได้เยอะ เออ บางคนบอกอ่านไปเห็นอย่างเอาจริงๆนะเคยได้ยินคำว่านี่คำว่านี่บ่ฮะ ว่าได้หนังสือไหม เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้โถคนเบาบ่ว่าซุ่มบ่ได้หนังสือ แล้วทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะไหมฮะ อันนั้นขนาดว่าได้หนังสือด้วยนะ แต่เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะความไม่รู้ไงเพราะไม่รู้ที่เราไม่รู้คือเราไม่ได้อ่านเราไม่ได้ศึกษาเราไม่ได้ติดตามข่าวสาร
วันนี้นะฮะก็รู้สึกดีใจนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่อื่น เห็นว่าเราสามารถทำงานทำงานร่วมกับชุมชน ร่วมกับอองค์กรอื่นๆได้อย่างลงตัวได้อย่าง smooth มากเพราะฉะนั้นเป็นที่น่าชื่นชมนะฮะสกรอื่นๆถามว่าจัดกิจกรรมแบบนี้ไหมก็จัดนะลูกอ่าแต่ทีนี้ของเราก็เพิ่งเริ่มนะฮะเพิ่งเริ่มสองสามปีนี้ที่ที่จัดแบบนี้นะฮะก็ชื่นชมมันเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเห็นอย่างน้อยๆนะฮะนักศึกษาของเราเนี่ยก็ได้แสดงออกถึงศักยภาพ มีเวทีที่แสดงออกถึงศักยภาพแต่ก่อนเราอาจจะใช้แค่แบบทดสอบข้อสอบเรามาสอบแล้วก็วัดกันแค่ในข้อสอบ แต่แต่ทุกวันนี้นะฮะ อันนี้คือเกณฑ์การให้คะแนนร้อยแก้วต่อไป ร้อยกรองไหนใครจะอ่านทำนองเสนาะยกมือ มีหนึ่งสอง ผู้ใดอ่านทำนองเสนาะค่ะอ่าสามคน ทำนองเสนาะมีมีใบหรือยังมีใบแล้วใช่ไหมคะอ่าทำนองเสนาะเนี่ยจะอ่านให้เลือกอ่านมีอยู่ทั้งหมดสี่ หัวข้อสี่เรื่องด้วยกันให้เลือก หนึ่งหัวข้อ เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววคน เนี่ย ได้ไหมคะได้ไหมคะ บทนี้เป็นจะได้ปะค่ะ ได้เนาะ อ่า ข้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน
ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน
ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา
ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา
เนี่ย
เป็นชุดแบบทดสอบนะคะ ซึ่งชุดแบบทดสอบเนี่ยจะมีจำนวนข้อทั้งสิ้น สิบสาม ข้อนะคะ ก็จะเป็นการอ่านแล้วก็แล้วก็มีการเลือกตอบ รวมถึงมีการอ่านแล้วก็มีการเขียนตอบนะคะ ซึ่งจะให้เวลาในการทำนะคะ ทั้งตรวจนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ ของการแข่งขันทักษะนี้ก็จะประกาศที่ด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้เป็นเกียรติบัตรนะคะ ทักษะการอ่านจับใจความ ทีนี้พอ
สามข้อด้วยกัน นักศึกษา ให้เขียนชื่อนามสกุลระดับชั้น แล้วก็สกรตำบลสกรระดับอำเภอสุวรรณคูหานะคะ แล้วก็ถ้าข้อไหนถูกให้กากบาทลงใน ข้อนั้นเลย ในกระดาษแผ่นนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ
อ่าโอเค
พอค่ะ พอค่ะ
ที่เคยรักเศรษฐีมาพรากจากไกลเขาไม่ สงสาร สุด จะต้านทาน คุ้มรักมานานมันทรมาน ปวดหัว
เพลง
ผู้จัดไม่เข้าใจเหมือนกันใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
แตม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